เช็คดูว่าตัวเองนั้นแบบแข็งแรงมากขนาดไหนกับเสาหนึ่งแท่น โพลแดนซ์นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวน้องแคทเนี่ยจะพาไปดูและพาไปเต้นโพลแดนซ์นะคะในการออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ
โพลแดนซ์เป็นศิลปะที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่โบราณ เช่นเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงกายกรรมในประเทศจีน และเป็นอุปกรณ์ฝึกสำหรับนักกีฬาในประเทศอินเดีย ส่วนโพลแดนซ์ยุคปัจจุบันถือว่าเป็นกีฬาอย่างหนึ่ง และมีการจัดแข่งขันชิงแชมป์นานาชาติทุกปีอีกด้วย ส่วนในประเทศไทยคนนิยมเล่นโพลแดนซ์กันเพื่อเป็นการออกกำลังกายโดยเฉพาะคุณสาวๆ เพราะมันจะช่วยทำให้รูปร่างฟิตเฟิร์มสมส่วน ปอดและหัวใจแข็งแรงขึ้นเนื่องจากต้องเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา อีกทั้งยังสร้างสมาธิและช่วยฝึกบุคลิกภาพ รวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดี
นั่นเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือแขน อย่างแขนที่แบบห้อยๆอย่างเงี้ย จะเริ่มรู้สึกว่ามันกระชับขึ้น เราจะใช้แขนจับตลอดที่เสาใช่ไหมคะ แล้วอย่างที่สองจะเป็นที่ขา เพราะว่าเราจะเกร็งขาด้วย ก็คือจะได้เรื่องหน้าท้องด้วย อย่างผู้หญิงจะมีปัญหาเลยว่า อุ๊ยอยากหน้าท้องแบนราบอะไรเงี้ย โพลแดนซ์ช่วยได้
한마디가 어려워 전화조차 걸지 못해.
ข้อควรระวังนะคะ 1ก็คือห้ามรีบ 2ห้ามกลัว ใช่ พอเรากลัวปุ๊บเหงื่อจะออกมือละทำให้มือลื่นตลอด แล้วที่สำคัญนะคะ คนที่มาเล่นโพลแดนซ์เนี่ยห้ามทาโลชั่น เพราะมันจะทำให้ลื่น แล้วก็ต้องฟังครูที่สอนอย่างเคร่งครัดนะคะ
ถ้าสาวๆ คนไหนชอบความสนุกและท้าทายและอยากมีหุ่นสวยที่ฟิตเฟิร์ม ก็ต้องมาลองเล่นโพลแดนซ์กันค่ะ รับรองสวยสมใจแน่นอนค่ะ
흘러 이 순간 이 순간 왜 이렇게
แบนอ่ะยอดอ่ะ
โอ้ย ไม่
เห็น
หุ่นของบรรดาเหล่านี้คงเป็นหุ่นในฝันของสาวๆ หลายๆ คนโอ
เนาะ
ใช่ เป็นก้ล้ามเนื้อทั้งนั้นน่ะ
แล้วมันกล้ามสวยๆลีนๆ แบบ
เนาะ แขนข้างเดียวเราจับหมุนถึงตัวได้แล้วก็ดึงเลย
เก่งอ่ะ
เอางี้ เดี๋ยวฉันเป็นไอ้นี่ให้
เป็นอะไรคะเสา
เป็นสาว คือว่าแล้ว
ฉันจะเป็นคนนำในการเล่น
อ๋อ
ไล่มา
แหม โอเค โอเค